สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพาทุกคนนะครับมาดูเส้นทางการเขียนโปรแกรมอันบ้าระห่ำของ Elon Musk ผู้ยิ่งใหญ่กันนะครับผมซึ่งวิดีโอนี้บอกเลยว่าเป็นวิดีโอที่ผมเนี่ยอยากจะมาพาทุกคนนะครับดูเส้นทางนะครับการเดินทางของ Elon Musk นะฮะในการเขียนโปรแกรมกันว่า Elon Musk เนี่ยเริ่มเรียนเขียนโปรแกรมตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับอันดับแรกเลยนะครับก่อนที่จะพาทุกคนไปดูนะครับผมอยากจะพูดถึงนะครับเรื่องของขีดจำกัดในตัวเรานะครับเป็นคำพูดของ Elon Musk นะครับ Elon Musk เนี่ยเคยพูดไว้ว่าไม่มีใครที่จะสามารถกำหนด limit ของเราได้นะครับไม่ใช่คุณครูไม่ใช่หัวหน้าเราไม่ใช่ครอบครัวนะครับ เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานหนักและมีความสม่ำเสมอนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ limit เลยนะฮะตรงนี้แปลง่ายๆเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมนุษย์เราเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดขีดจำกัดให้กับตัวเราเองเนี่ยมันก็จะไม่มีขีดจำกัดนั่นเองนะครับก็อยากจะฝากข้อความที่ Elon Musk เนี่ยได้พูดไว้อยากให้ทุกคนได้ลองคิดกันนะครับอ่ะทีนี้นะฮะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็คือวันเนี้ยเดี๋ยวจะพามาดูนะครับเรื่องราวเส้นทางการเขียนโปรแกรมนะครับที่ได้พูดไปตอนต้นนะครับ อย่างที่หลายๆคนทราบกันนะครับก็ Elon Musk เนี่ยเป็นเจ้าของนะครับ SpaceX นะฮะเจ้าของ Tesla นะครับแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง The Boring Company นะครับบริษัท X นะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ Paypal นะครับและก็อีกหลายบริษัทเลยนะครับที่ Elon Musk เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งนะครับผมซึ่งอย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับก็ Elon Musk เนี่ยเป็นบุคคลนะฮะที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับทรัพย์สินของ Elon Musk ผู้ยิ่งใหญ่นะครับตอนนี้นะฮะ net worth อยู่ที่ 265.4 billion นะครับผมโคตรรวยซึ่งตรงนี้ครับเผื่อหลายคนยังไม่รู้นะครับว่าก่อนที่ Elon Musk เนี่ยจะมาก่อตั้ง SpaceX นะครับแล้วก็ก่อนจะมาก่อตั้ง Tesla เนี่ยนะครับ Elon Musk เนี่ยเคยเริ่มต้นนะครับธุรกิจหรือว่าเริ่มต้นอาชีพเขาเนี่ยในวงการเทคโนโลยีก็คือในการเขียนโปรแกรมนะครับตรงนี้นะฮะ Elon Musk เนี่ยเริ่มเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับตั้งแต่อายุประมาณ 9 ขวบนะครับผมซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัวผมนะครับผมจำได้ว่า 9 ขวบนี้ผมน่าจะยังแบบนั่งดีดลูกแก้วอยู่เลยนะครับนั่งปอกบอะไรเงี้ยนะฮะแต่ Elon Musk นะครับก็คือได้รับโอกาสนะครับที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งตรงนี้ Elon Musk นะครับใช้เวลาเพียงแค่ 3 วันนะในการที่จะเรียนรู้นะครับวิธีการเขียนโปรแกรมต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยมันยังไม่มีระบบปฏิบัติการ Microsoft นะครับที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็มีเป็นตัวอย่างต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะฮะให้ Elon Musk เนี่ยได้เรียนรู้ได้นะครับซึ่งตรงนี้ครับหลังจากที่ Elon Musk เนี่ยได้ทำการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับ Elon Musk เนี่ยก็ไม่หยุดแค่นั้นนะครับ Elon Musk ก็ใช้เวลานะครับหมกมุ่นไปกับการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับจนสุดท้ายนะครับในปี 1983 เนี่ย Elon Musk ก็ได้ทำการพัฒนาเกมแรกของเขาขึ้นมานะครับ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Blaster นะครับผม ก็ลักษณะเกมเนี่ยก็คือจะเป็น Space Shooting Game นะครับ ก็คือเราจะมียานของเราใช่ไหมครับ แล้วยานเราเนี่ยก็จะสามารถยิงอย่างเช่นอ่ะยานเอเลี่ยนหรือว่าอุกกาบาตอะไรเงี้ยนะครับผมก็เป็นเกมลักษณะแบบนั้นนะครับ Blaster นะครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่เขาพัฒนาเกม Blaster นี้เสร็จนะครับก็มีบริษัทมาสนใจนะครับ บริษัทเนี่ยได้ทำการซื้อนะครับ source code หรือว่าเกมของเขาเนี่ยไปในราคา 500 เหรียญ USD นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยคนที่ซื้อไปนะครับในปีประมาณ 2000 ต้นๆนะครับเขาก็ได้ทำการเขียนโปรแกรมใหม่นะครับไปเป็นในรูปแบบของ HTML นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่า Elon Musk เนี่ยนะครับใช้เวลานะครับในการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเนี่ยโดยทั่วๆไปนะครับหนังสือเล่มนั้นเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะในการเรียนรู้เสร็จนะครับแต่ Elon Musk เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 3 วันนะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้บอกเลยว่าไม่น่าเชื่อมากๆนะครับ เป็นเรื่องที่สุดยอดเกินนะฮะ จากนั้นเนี่ยพอเขาโตขึ้นนะครับ Elon Musk เนี่ยก็ได้ทำการ drop out นะครับ ก็คือลาออกจากมหาวิทยาลัยจากสแตนฟอร์ดนะครับ เพื่อที่ Elon Musk เนี่ยจะได้ไปตามล่าความฝันของเขานั่นเองนะครับ ก็คือเป็น passion ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ย Elon Musk นะครับก็ได้ไปชวนน้องชายของเขานะครับเพื่อที่จะเริ่มต้น software company นะครับ ก็คือจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ชื่อว่า Zip2 นั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยบริษัทมันจะลักษณะประมาณว่าเป็นการผสมผสานระหว่าง Google Map แล้วก็ Yelp นะครับ อันนี้ก็คือ Zip2 นะที่เขาก่อตั้งขึ้นนะครับ ซึ่งบริษัท Zip2 เนี่ยนะครับก็คือประมาณว่าเขาจะทำให้ธุรกิจในท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะมีตัวตนบนโลกออนไลน์หรือว่าบนโลกอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยแน่นอนว่าไอ้คู่มืออะไรต่างๆเนี่ยที่จะทำให้เราสามารถทำบริษัทของเราหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยให้มันมีตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยหรือว่าโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยังมีน้อยมากนะแล้วก็แบบหนังสืออะไรต่างๆมันน้อยนะครับแล้วก็ล้าสมัยก็เลยทำบริษัทนี้ขึ้นมา เพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมีตัวตนบนโลกออนไลน์ได้นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับทุกคนในปี 1999 นะครับก็หลังจากผมเกิดได้ประมาณปีหนึ่งนะฮะบริษัท Zip2 ของ Elon Musk เนี่ยนะครับก็ถูกซื้อกิจการโดยบริษัทที่ชื่อว่า Compaq นะครับในราคา 207 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าหลังจากที่ Compaq เนี่ยมาเข้าซื้อ Zip2 นะครับก็ทำให้ Elon Musk เนี่ยนะครับกลายเป็นเศรษฐีในวัยเพียงแค่อายุ 26 ปีเท่านั้นนะครับพูดง่ายๆว่าเป็น multi millionaire ไปเลยนะครับผมจากนั้นนะครับหลังจากที่ Elon Musk เนี่ยได้ทำการขายบริษัท Zip2 ไปให้กับ Compaq แล้วเนี่ย Elon Musk นะครับก็ได้เริ่มทำการสร้างบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า X นั่นเองนะครับหรือว่า X Company นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ลงทุนนะครับทรัพย์สินของเขาเนี่ยทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะทำให้บริษัทเขาเนี่ยเติบโตขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยนะครับก็คือมันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงมากๆเลยในตลาดนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องมีการแบบสร้างบริการต่างๆที่มันมีความแตกต่างแล้วก็มีความหลากหลายเพื่อที่จะเอามาแข่งกับคู่แข่งในตลาดณตอนนั้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับด้วยการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดเนี่ย Elon Musk เนี่ยจึงตัดสินใจนะครับทำการ ควบรวมกิจการกับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเลยนำไปสู่การก่อตั้งบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า Paypal นั่นเองนะครับ ก็คือ Paypal เนี่ยแน่นอนว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถรับโอนเงินจากต่างประเทศได้นะครับ จากนั้นต่อมานะครับในปี 2000 นะครับ eBay นะครับก็ได้ซื้อ Paypal นะครับด้วยเงินประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับหรือว่า 1 billion นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำให้ Elon Musk นะครับกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ได้รับผลกำไรมหาศาลจากดีลนี้หรือว่าข้อตกลงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับในช่วงเวลาหลังจากนี้นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับ แล้วก็การสร้างประวัติศาสตร์ของ Elon Musk แล้วนะครับ ก็คือ Elon Musk เนี่ยก็ได้มาทำการสร้างนะครับ SpaceX แล้วก็ Tesla นะครับ ก็ SpaceX เนี่ยจะเป็นในเรื่องของทำจรวดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอวกาศอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Tesla เนี่ยก็คือจะเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ทำให้ Elon Musk นะครับกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่า Elon Musk เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ เพราะว่าเขาได้สร้างการปฏิวัติหลาย ๆ อย่างนะครับ ด้วยความคิดสร้างสรรค์และก็นวัตกรรมของเขานั่นเองนะครับ เหมือนที่ผมพูดไปให้ทุกคนฟังตอนต้นนะครับ ก็คือทุกคนอย่าให้ใครก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูอาจารย์ หัวหน้าเราครอบครัวเราอะไรเงี้ยนะครับ มา limit หรือว่ามากำหนดขีดจำกัดข้อจำกัดให้ตัวเรานะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยมันไม่มีขีดจำกัดนะ ถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะทำลายข้อจำกัดต่างๆ ทำลายขีดจำกัดของเรานะครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นและก็สามารถทำได้ทุกอย่างที่เราเนี่ยต้องการนะครับ ยังไงก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นกำลังใจดีๆนะครับ เป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับทุกคนนะครับที่ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางของ Elon Musk นั่นเองนะครับ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ รู้สึกว่าเรื่องราวนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยนะครับมีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ตรงนี้นะครับอยากจะฝากทุกคนว่าให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกฝนนะครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่ทุกคนเนี่ยอยากทำนะครับทำตามเป้าหมายทำตามความฝันของทุกคนนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ